เป็นเกิด
มีคำสั่งจากผู้ใหญ่ว่าโบต้องลดน้ำหนักได้แล้วจริงหรือไม่คะคุณโบเมลดา
เออ มันเป็นจริงหรือว่ามัน
เอาจริงๆผู้ใหญ่เขาชอบความจ้ำม่ำและตุตะของหนูนะ
อ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองให้สุขภาพดีขึ้นอะไร
เออ
เออ
ดีๆขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เจอคนที่เขาแบบพร้อมจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้เรา
อุ้ยลูกค้าเข้าอีกแล้ว
จะยก จริงๆโบเป็นคนที่ชอบแบบไหนชอบในหุ่นเราแบบไหนหมาย
ฮะ
เออ
ถึงอะณวันเนี้ย
หนูอะชอบหมดที่อาเล็กเขาชอบอะค่ะ
เออ
แล้วอเล็กเขาชอบแบบไหนล่ะ
เขาชอบแบบไหนเขาชอบแบบจ้ำม่ำหรือเขาชอบแบบว่ามีแบบน้ำมีนวลหรือชอบแบบว่า
เออ
เขาชอบแบบหนู
เขาชอบทุกอย่างที่เป็นโบ
เขาชอบทุกอย่างที่เป็นหนู
เออ
ไม่ว่าหนูจะอ้วนจะผอมจะเซ็กซี่จะป่วยจะยังไงเขาก็บอกหนูสวย
หรือว่าที่เราต้องแบบว่าผอมลงเพราะว่าเขามีซิกแพคมากขึ้นมันรู้สึกว่ามันต้อง
เออหรือเปล่า
เวลายืนคู่กันมันจะ
มันต้องส่งกันใช่ไหม
เอ
เออแฟนเราร่างทองเราก็ต้องร่างทองอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ
ก็อยากให้เขาเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราร่างทองอะก็เราก็สวยมากเลยนะ
เออ
เออ
ขนาดตอนเราอวบเรายังสวยขนาดนั้นแล้วเราร่างทอง
เออ
เออจากขนาดไหน
อืม แล้วอย่างเวลาคอมเมนต์ชาวเน็ตเขามาแบบว่า พูดถึงรูปร่างเราเรารู้สึกยังไงมั่ง
อืม
ก็อ้วนที่เราแต่มันหนักที่เขาอะไรเงี้ยก็อ้วนที่เราแต่มันหนักที่เขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
จริงๆมันมีแค้นหรือมีหนักใจไหมเวลาเขามาแบบว่าพูดตรงๆบูลลี่อ่ะเออบูลลี่เราอ่ะ
ว่าเราอ้วนน่ะหรอ
อืม
ไม่หนักใจเลยเพราะเราอ้วนเราก็สวยเพราะเราเป็นคนสวยทำอะไรเราก็สวย
อืม